ครับ สวัสดีครับ Motto Creator จันมอสเองนะครับ วันนี้วันที่ 8 เมษายน 2564 นะครับ วันโชคดีมีทรัพย์ร่ำรวยมหาเฮงนะทำง่ายๆนะ ตอนนี้ยังมีเวลานะ ยังทันนำเงิน 89 บาท หรือ 98 บาท หรือ 888 บาท ใส่กระเป๋าสตางค์ทรงยาวนะครับ ตั้งหน้าหิ้งพระ ตั้งหน้าพระได้ตามสะดวกเลยนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำสะอาดบูชา 1 แก้ว แล้วก็อย่าให้บ้านมืดนะ ตรงไหนมืดแสงส่องไม่ถึงให้เปิดไฟให้สว่างตลอดเวลา กลางคืนก็อย่าให้มืด แล้วก็สวดคาถามหาจักรพรรดิ108 จบนะ คาถามหาจักรพรรดิ108 จบ แล้วก็รักษาศีล 5 หรือจะรักษาศีล 8 เลยก็ได้ตามความสะดวกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ทำที่บ้านได้ไม่จำเป็นต้องไปวัดนะ ขอให้ทำทุกอย่างให้แล้วเสร็จภายในเวลา 18:08 น.วันนี้นะวันนี้นะ เพื่อเปิดน้อมรับความเป็นสิริมงคลนะครับ รับโชครับทรัพย์กัน ผลที่ได้มากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความตั้งใจความศรัทธาและบุญของแต่ละท่านนะครับผมขอให้โชคดีครับ